กับนางเอกน้อยค่ะเสียงเป็นตะออนไลน์น้องอาอายสกุณาพรค่ะกลับมาพร้อมพระเอกหนุ่มนะคะน้องนนทนนท์เสียงวิหคนะคะเอาลูกมา ไอ้งานตัวและงานตัวผู้ชายเนี่ย
ครับผมนนทนนท์ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผมนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจนะครับจาก บ้านสายยาลักษณ์นะครับเป็นลาวนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณเอจากสวีเดนด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณบ้านฮักธนดลด้วยนะครับ
พี่หลา บอกได้ลูก
พี่หลาแนะนำตัวไปแล้วนะจ้า
แนะนำตัวแต่ว่าบอกน้องบอกไว้พ่อไหนที่บอกผ่านในสดไปดูพี่หลาที่ว่าจะแนว
และขอขอบคุณ แม่แม่พ่อพ่อ FC ทุกคนนะจ้าที่ส่งเค้กของขวัญ เอาให้อีหลาและพ่อจ๋าจ้า อีหลาไม่ต้อง หวังอย่างหลายขอแค่ ฮักอีหลาไปโดนๆกับพ่อจ๋าด้วยจ้า แล้วก็อย่าทิ้งเด็กน้อยสองคนนี้ด้วยจ้า เป็นความสุข เป็นวันเกิดที่มีความสุขในโลกเลยจ้า
ถามไหม เกิดมาชีวิตนี้ก็ต้องปิดไว้ ดีใจว่าลูกที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อนก
ดีใจจ้า
เอาแล้วลูกคอย
อย่าให้ลูกหลานเป็นหมูย่างเป็นลูกน้องหมูย่างจะบอกให้
ลา น้องโดน ดีใจว่าเกิดมาเป็นลูกแม่
แม่ไหน
เอาคือเปิดหาดีดีใจครับ สา
แม่ไหน
ดีใจว่าเกิดมาอยู่พร้อมกับกู ว่าเกิด
เพราะในสักวัน หยุดมือเลยค่ะหมายไปโค้งมา
แม่น้อย แม่น้อย ดีใจว่าลูกเกิดมาเป็นลูกแม่นี่ มาสีแม่เลย ลูกมาสีแม่ยังมาดีบ่ขับบ่พูดเนี่ย
แม่สีแม่
เออ
แม่หลังแม่มัน
ดูแม่มัน
เฮ้ยแม่สีเจ้าสีสนะ
ตั้งมาเถอะ
เขาจะให้ไม่ลูกจะไม่ได้ปล่อย
ดีลูกสาวดีใจ เกิดมาในชีวิตนี้ นอกเหนือจากพอผู้ให้กำเนิดแล้วนะครับยังมีพอผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้นั่นก็คือพอนกให้ยีหลาเป็นลูกที่ดีเป็นลูกที่คำที่พูดของพอนกและลูกเด้อพาอีพอให้เด่นให้ดังให้มีชื่อมีเสียงตลอดไปพี่น้องพ่อที่สนับสนุนแม่พ่อครับส่งกำลังใจให้หลานแม่ขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ให้กระดานอวยว่าอวยนะ
เรียกบอก
คนอยากอวยด้วย
ทุกปากมาโหด
ทำมันลูกเรากันไม่แค่